สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้าพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้วมื้อนี้เลาะอยู่บ้านคือเก่า มื้อนี้แม่ทิพย์จะมาเก็บเห็ดพามาเก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ดไปแกงมื้อนี้ พาเก็บเห็ดแล้วจะเอาไปแกงจ้ะ เนี่ยมันออกมันบานแล้วจ้ะ ว่าสิเก็บมื้อวานก็บ่ได้เก็บถ่ายอัปเดตคลิปลงไปว่าจะเก็บเห็ด ไปข้างนอกกลับมาว่าจะเก็บเห็ดว่าซั่นว่าก็กลับมาสายโพด กลับมามืดเลยบ่ได้เก็บจ้ะก็เลยสิมาเก็บมื้อนี้จ้ะ พอดีจะแกงมื้อนี้เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไอ้ ใบฟันสิงโตจ้ะเก็บเห็ดแล้วก็จะเอาไปเก็บใบฟันสิงโตมาแกงใส่กับหน่อไม้พร้อม นี่จ้ะมื้อนี้ เก็บเห็ดไปแกงจ้ะมื้อนี้ หลายแฮงพุ่นน่ะ มันบานแล้วมื้อนี้ หักออกเลยจ้ะ ตะกี้จะใส่กรรไกรตัดบัดนี้บ่ใส่แล้วหักออกเลยกัน แม่นบ่น้อคือบ่น้อ นี่จ้ะพุ่นน่ะ กอเขาจ้ะกอหนึ่ง พุ่น มันบานนี่ตัวนี้บานแล้วเดี๋ยวแม่ทิพย์จะเอาไปแกงมานี่ กอแรก กอที่สอง แม่ทิพย์จะหักออกเลยเลยจ้ะ มันหักบ่ได้ สิได้ตัดได้นี่ เดี๋ยวว่า นี่จ้ะ มันบานแล้วจ้ะเห็นบ่ มันบานแล้ว กอที่สอง เดี๋ยวแม่ทิพย์จะเอาไปแกงเพราะว่านี่ เดี๋ยวให้เอาไปเก็บดอก ใบฟันสิงโตกัน นี่พวกนี้มันพอตัดหมดเลยจ้ะ ตัดแล้วแม่ทิพย์ก็สิหดน้ำเห็นไหม อันนี้ก็จะเอาไปแกง เพียบกัน โอ้ บ่หมด จ้ะ หลายจ้ะมื้อนี้หลาย มาทางนี้กัน กล้องก็เป็นอุปสรรค นี่จ้ะ โอ้ดอกนี่แม่ มึงนี่อะไรจ้ะ ดอกนี้ค่ะ พูดนะ บัดนี้ก็ลงข้างล่างจ้ะ มึงข้างล่างติล่ะ พูดนะ พูดนะ เมื่อวานมันยังพันยีบันไดจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มันเต็มที่แล้วมันบานแล้ว เดี๋ยวมาที่ไปจะเก็บมาเลยอะจ้ะนี่ กล้องก็ อุปสรรค ตัวนี้มันเป็น จักโกหนึ่ง ตัวนี้สองโก ตัดพร้อมกันเลย อุ้ย นี่อะไรจ้ะ พูดเลย หันมาทางนี้บ่นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่จ้ะ ตัวนี้ก็บานแล้ว ต้องเอาออก ลงข้างล่างจ้ะ ลงข้างล่างอีก ตัวนี้กอเดียว ป๊าด นี่กอหนึ่ง มึงนี่อะไรจ้ะ พูดนะ มึงนี่อะไรจ้าเห็ด มาชมความงามนำกันจ้ะพูดนะ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะแกงมันนี่จะแกงใส่ ใบยะนาง น้ำยะนางจ้ะ น้ำยะนาง น้ำยะนางกระป๋อง บัดนี้ มึงนี่อะไรจ้ะพูดนะ แกงใส่น้ำยะนางกระป๋องมันนี่ สิไปเก็บออกไปเก็บ ใบ ฟันสิงโตมาใส่น้ำ เพราะว่ามันสิมีรสขมจักหน่อยหนึ่ง งามค่ะงามแน่มึงเนี่ยล่ะนะ เก็บรอบแรกจ้ะเนี่ย เห็ดรอบนี้ เห็ดเพาะรอบนี้เก็บรอบแรกเนี่ยจำมันที่ละพุ่นนะ ดอกเห็ดแม่ พุ่น แต่ว่าดอกตัวนี้รู้สึกว่าพ่มน้ำหลายมันจะนี่ นี่ค่ะ งามคักงามแหน่มึงเนี่ยละจ้ะพุ่นนะ พุ่น พุ่นนะ ความงามของเขา พุ่นนะกอหนึ่งนะจ้ะเนี่ย ผู้ใดจะกินเห็ดมาเอาเด้อมาเอาเห็ดไปกิน ก่อนมันจะว่ายก่อน พุ่นนะ แล้วก็แม่ทิพย์จะต้มแบบว่าใส่เกลือหน่อยนึงไหมใส่น้ำน้อยๆ ใส่เกลือหน่อยนึงแล้วก็สิเอาใส่ซองใส่ถุงใส่ซองฟรีซไปจ้ะ ไว้กินโดนๆ นี่ที่เราจะดอกเห็ดเนี่ย เพราะว่าแม่ทิพย์เฮ็ดไว้แล้วเนี่ยก็มีแหละแบบต้มแล้วก็ ต้มแบบว่า พอมันยุบนะจ้ะบ่ต้องไปสุกแห้งให้มันยุบลงเลย ก็เอาไปใส่ ถุงใส่ซองฟรีซไว้ งามคักงามแน่เนี่ยล่ะพุ่นน่ะกอนี่แม่พุ่นน่ะ พุ่น นี่ ปาดเห็ดแม่มีแต่คักสิมันคักแม่แน่ ปาดมึงกอนี่แม่พุ่นน่ะ มึงกอนี่จ้ะ จังใดนี่ กอนี่สิอยู่ประมาณโอ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้สิบ่20พุ่นบ่นี่กอนี่แม่20ดอก นี่คัก เอาออกบ่หมดดอกจ้ะมันหลาย บัดนี้ก็สิมา สิไป แยกออกแกงครึ่งนึงแล้วก็สิต้มแล้วก็ ต้มน้ำหน่อยๆจ้ะใส่ซองฟรีซไว้เก็บ เดนเดไลจักหน่อยกันจ้ะ ไปใส่ แกงเห็ด เพราะว่าคันใส่แดนเดไลมันแซ่บนะจ้ะมันจะออกรสขมๆหน่อยนึง ใส่ แดนเดไลแล้วก็ใส่ เก็บก็เก็บหน้าบ้านนี่แหละจ้ะ ก็ไป หน่อไม้ไหมจ้ะ เสียอย่างเดียวแต่ว่าบ่มีผักอีตูยังมา เพราะว่า ผักอีตูแม่ที่ปลูกก็ยังบ่ทันได้ขึ้น เก็บบ่ทันได้มันยังน้อยแห้งอยู่เก็บบ่ได้ ก็เลยบ่ทันอันนี้ บ่ทันกล้าเก็บเขา ฝนนี่ตอนนี้ก็ฝนตกไหมจ้ะ เนี่ย แม่ทิมออกมาเก็บนี่ก็ฝนตกได้นี่ มันก็งามงามดอกจ้ะเพอฝนมันถือฝน เนี่ย แล้วอีกอย่างนึงมันก็เพิ่งตัดออกไปมันขึ้นใหม่นี่ แต่ว่ามันทำฝนตกตอนนี้ บัดนี้หมู่บ้านก็บ่ได้อยู่ หมู่บ้านก็ไปบ้านหลังพุ่น หลังใหม่ บ่ได้เก็บมาแต่พุ่นหมู่บ้านเพิ่นก็ตัดคือกันหญ้าทั้งพุ่นก็เลย บ่มีเวลาได้เก็บเลยจ้ะเพราะว่าเฮ็ดงาน ไปทาสีบ้าน ทาสีบ้านหลังใหม่ หลังที่ลงคลิปไปอะจ้ะ พวกอยู่นี่เขาบ่กินเด้จ้ะนี่ เขาว่ามันเป็นหญ้า <laughs> แต่เฮากินเฮาว่ามันกินได้เนาะอีหยังมันก็รสชาติมันก็โอเคอยู่ สำหรับเฮา มันกินได้อยู่แต่ว่าเขาบ่กิน ถ้ามีนั่นใส่โอ้ยอย่างแซ่บเลยนี่ ผักอีตู แต่บ่มีผักอีตูใส่จ้ะ เอา ผักอีตูพันใหญ่จ้ะจังมาให้ เร่งบ้านหลังใหม่ พอได้อันนี้ เพราะว่าอัน ต้องฟ้าวไปทา ไปเตรียมไปทาสีทาหยังมันแล้วเพราะว่ามื้อนั้นไปนั่น เขามา inspector จ้ะ แล้วที่นี่ มันต้องทาสีบ้านมันต้องทาสีก็เลยต้องได้ไปทาสีเพราะว่า มันจะมีคนมาตรวจไงจ้ะเพราะว่าบ่ได้ซื้อสด ซื้อแบบว่าซื้อแบบกู้เงินซื้อ แล้วบัดที่นี่มันต้องมีคนมาตรวจ มาประเมินก่อน ถ้าประเมินบ่ผ่านก็ คันเขาบอกเฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ดนะจ้ะต้องให้ ก่อนเขาจะปล่อยเงินให้เฮาเขาต้องมาประเมินก่อนนะจ้ะ พอแล้วล่ะจ้ะ ซ้ำนี่แหละ ฝนตกจ้ะฝนตก พอแล้วล่ะ เพราะว่าเห็ดก็หลายแล้ว